สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนทุกคนเปิดกล้องให้ด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะ
เอ่อคุณสวยครับเดี๋ยวรบกวนเปิดกล้องให้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้โหแหมคุณสวยนี่ขนาดประชุมผ่านกล้องจัดเต็มซะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย
สวยทุกนาทีเพราะมีฟิลเตอร์ค่ะพี่บอย
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องประชุมกันดีกว่านะครับ วันนี้เรื่องที่ผมจะพูดในการประชุมครั้งนี้นะครับ คือผลงานของทีมที่ผ่านมา ตั้งใจฟังไว้ให้ดี Happy Birthday นะครับมุก
Happy birthday ค่ะพี่มุก
Happy birthday นะมุก
Happy birthday นะมุก ขอบคุณนะคะคุณสุวิทย์ขอบคุณนะคะทุกคน นี่แอบไปเปลี่ยนฟิลเตอร์กันตอนไหนเนี่ย เล่นใหญ่จัดเต็มกันทุกคนเลยนะคะเนี่ย
ผมไม่ได้อยากประเมินผลงานของทีมหรอก ผมอยากประเมินความสุขของทีมผมเท่านั้นเอง